สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้านมาแล้วครับ มื้อนี้ครับ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งบักถั่วนะครับเด้อ มาพูดถึงเรื่องทำยังไงจะให้ถั่วดกนะครับ ผมมีสูตรฮอร์โมน และสูตรกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลง มาเล่าสู่กันฟังนะครับพี่น้อง เพื่อที่พี่น้องสิได้เอาไปเฮ็ดไปปฏิบัติ ลดการซื้อยาซื้อพวกฮอร์โมนต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นสูตรฮอร์โมนที่ทำได้จริงครับพี่น้อง เฮ็ดแล้วบักถั่วติดดอกติดฝักดกอีหลีนะครับ อย่างที่พี่น้องเห็นครับพี่น้อง สำหรับสูตรที่ว่ามานี่ นี่ก็เป็นสูตรง่ายๆเด้อครับเด้อ แต่ว่าก่อนจะไปเว้าเรื่องสูตรบักถั่วดกนี่ เราต้องมาเว้าเรื่องการดูแลก่อนครับพี่น้อง โดยเฉพาะพวกเพลี้ยต่างๆนะครับ เพลี้ยโตอ่อนครับพี่น้อง หรือว่าเพลี้ยดำเนี่ย โตดำๆนะครับ ที่มักมาเกาะมากิน เกาะใบอ่อนยอดอ่อนนะครับ หนักเข้า เทิงใบอ่อนใบแก่ มาเกาะมากินหมดนะครับ สำหรับเพลี้ยโตดำหรือว่าเพลี้ยอ่อนนะครับ วิธีการรักษาก็ ถ้าแม่นว่าสารเคมีเด้อครับเด้อ ฉีดพ่นให้เพิ่นนะครับ ก็บ่ต้องหลายเทื่อนะครับ 1 ถึง 2 ครั้งนี่ บ่เกินนี้นะครับ บ่เกินสองครั้งก็หายนะครับ สารที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ สิมาแนะนำบอกต่อให้กับพี่น้องที่เอาไปใช้ในสวน ฉีดให้กับบักถั่วของพี่น้อง อิมิดาโคลพริดนะครับ อิมิดาโคลพริดครับพี่น้อง ชื่อสามัญทางยานะครับ เป็นชื่อของสามัญทางยานะครับเด้อ ส่วนว่าชื่อการค้าของผมนี้ใช้โปรวาโดนะครับ โปรวาโดครับพี่น้อง ชื่อสามัญอิมิดาโคลพริดนะครับ อีกตัวหนึ่งนั่นนะครับ ผมฉีดสลับกันได้พี่น้อง อีกตัวหนึ่งนั่นก็สิเป็นสารอะบาเมกตินนะครับ อะบาเมกตินนี่ได้ทั้งแมงทั้งหนอน สำพวกเพลี้ยไฟ พวกไรอ่อน พวกเพลี้ยต่างๆนี่ คุมได้เกือบทั้งหมดนะครับ สองตัวยานี่ที่ผมบอกมานี่ คุมได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ ถ้าพี่น้องพบพ้อปัญหา พวกเพลี้ย พวกหนอนชอนใบนะครับ หรือว่าหนอนชอนฝัก อาบาเมกตินนะครับ ก็เอาอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าต้องฉีดสลับกับโปรวาโดนะครับ หรือว่าอิมิดาโคลพริดครับพี่น้อง ฉีดสลับกัน รอบละ 5 ถึง 7 วันนะครับ ปัญหาจำพวกเพลี้ยโตอ่อน พวกหนอนชอนใบ พวกเพลี้ยต่างๆ นี่ก็สิบ่มีนะครับ เฮาป้องกันหมู่นี้ได้แล้ว มันก็สิเฮ็ดให้บักถั่วเฮานี่งามนะครับ บ่มีโรค บ่มีแมง หลังจากนั้นนะครับ ประมาณว่าบักถั่วใกล้สิติดดอก พี่น้องก็ต้องหันมาใช้สูตร ซึ่งเป็นสูตรฮอร์โมนเฮ็ดเองนะครับ เป็นสูตรที่ผมเคยลงไปแล้วนะครับ คลิปก่อนๆ พี่น้องก็คงสิเคยเห็น คือสูตรเอ็มร้อย หรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ยี่ห้อหยังก็ได้ครับพี่น้อง แล้วก็นมจืดหนึ่งกล่อง สองกล่องก็ได้นะครับ ผงชูรส 1 ถึง 2 ช้อนพี่น้อง ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ หรือว่าน้ำหนึ่งเป้ครับพี่น้อง สำหรับสูตรที่ผมผสมใช้ฉีดให้บักถั่วของผมนะครับ รวมทั้งบักพริก หมากเขือ พืชผักในสวนนี่ ผมใส่อยู่แค่นี้นะครับ ผมสิผสมนมหนึ่งกล่องนะครับ เป็นนมจืดนะครับพี่น้อง ยี่ห้อหยังก็ได้ แล้วก็ผงชูรส 2 ช้อนโต๊ะนะครับ 2 ช้อนแกงเฮานี่แหละครับพี่น้อง เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ยี่ห้อหยังก็ได้ คาราบาว เอ็มร้อยก็ได้นะครับ ผมเทไปเลยครึ่งขวดครับพี่น้อง ต่อน้ำ 20 ลิตร หรือว่าน้ำหนึ่งเป้ คนให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็นำมาฉีดพ่นให้หมากถั่วของพี่น้องนะครับ หมากพริก หมากเขือ พืชผักอื่นๆ ก็ได้ ฉีดยามเช้าเด้อครับพี่น้อง ฉีดตอนเช้าๆ นะครับ ให้ตะเว็นมันขึ้นจักหน่อยนะครับ มาฮอดประมาณ 8-9 โมง ในช่วงเวลานี้นะครับ สิดีที่สุดนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นสูตรฮอร์โมนนะครับเด้อ ไปฉีดช่วงอื่น มันก็บ่ค่อยได้ผลนะครับ สูตรนี้นี่ ถ้าแม่นพี่น้องสิถามมาว่า ไข่นำได้บ่ ได้ครับ ถ้าพี่น้องสิเพิ่มไข่ไปอีกจักสองหน่วยก็ได้ หรือว่าสองลูก ตีให้มันเข้ากันดีๆ นะครับ ก็แฮ่งดีครับพี่น้อง แต่ว่าผมนี่บ่เคยใส่ไข่นะครับ จะมีอยู่สามอย่างที่ผมเว้าไปนะครับ ก็คือเครื่องดื่มชูกำลังครึ่งขวด นมหนึ่งกล่อง นมจืดนะครับ ผงชูรส 2 ช้อนโต๊ะ หรือว่า 2 ช้อนแกงนะครับพี่น้อง คนให้เข้ากันแล้วก็ฉีดพ่นให้เพิ่นเลย ยามมื้อเช้านะครับเด้อ แต่ว่าต้องให้ตะเว็นมันขึ้นก่อนเด้อครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ต้องการ อยากให้บักถั่วติดดอก ติดหมาก ติดฝักดกนะครับ เอาสูตรนี้ไปเฮ็ดไปทำเบิ่งเด้อครับเด้อ ให้กับบักถั่วของพี่น้องนะครับ ซึ่งมันเป็นสูตรที่บ่ยุ่งยาก บ่ต้องไปหมักหยังนะครับ แล้วก็หาได้ง่ายๆ นะครับพี่น้อง เครื่องดื่มชูกำลังก็ขวดละ 10 กว่าบาทนะครับ ผงชูรสก็ซองหนึ่งก็ 10 บาท ใช้ก็บ่หมดดอกครับพี่น้องนะครับ นมก็ 10 บาท 10 กว่าบาทบ่เกินนี้นะครับ สำหรับนมจืดหนึ่งกล่องนะครับเด้อ นะครับ ถ้าพี่น้องอยากถามว่ามันใช้สองกล่องได้บ่ ก็ได้นะครับ ก็ได้ สำหรับนมนะครับเด้อ อันนี้คือสูตรดกนะครับ เป็นทั้งสูตรดก สูตรงาม เฮ็ดให้งามนะครับ ให้บักถั่วเฮางาม ให้บักถั่วเฮาติดดอก ติดฝัก ติดหมากดกครับพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องเอาไปใช้เบิ่งนะครับ เป็นสูตรที่ถูกที่สุดแล้วครับ บ่ต้องไปหาฮอร์โมนแพงๆ ครับพี่น้องนะครับเด้อ ไปลองเบิ่งก่อนนะครับ ว่ามันแม่นบ่ ก็จั่งมาเชื่อผมนะครับ แต่พี่น้องยังบ่ได้ลอง ยังบ่ได้เฮ็ด พี่น้องก็อาจสิบ่เชื่อนะครับ เวลาฉีดนี่ พี่น้องปรับหัวฉีดให้มันเป็นละอองฝอยเด้อครับเด้อ มันจั่งสิได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลมากที่สุดเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง สวัสดีครับ